ครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ ยามมื้อเช้าวันเสาร์พี่น้องมาตามนัดครับ ผมมาซอยที่ผมมาเป็น ประธานหน่วยเลือกตั้งมาครับอยู่นี่แหละ อยู่หลังผมนี่แหละครับมื้อวันที่ 1 กุมภาที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวเจ้า สำอางนะครับเป็นต้นไม้ข้าวพี่น้องเราลุ้นน้ำกันครับ โดดเดี๋ยวนี้ โดดเดี๋ยวนี้ โดดเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวมังคอนแล้วพี่น้องเดี๋ยวมังคอนแล้ว เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมแต้มแรกครับ
เขาหวงนะบ้านนี้เขาหวงนะ โทรไปฟ้องเขา
ครับผมขอบคุณครับ เนาะบ่แม่นตัวไม้พี่น้อง ตัวผมนำคือตัวคู่อ่างนะครับ ผมคิดว่าตัวนั้นล่ะนะอยู่สายไฟ เดี๋ยวก่อนเจ้าหน้าที่เพิ่นมาบอกครับเจ้าหน้าที่เทศบาลนี่แหละ บ้านนั้นเขาหวงนะว่าซั่นว่าเอ้าสิได้กลับก่อนพี่น้องเขาเจ้าสิด่า <laughs> ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับ ไป กลับมาฮอดบ้านพักแล้วพี่น้องโอ้ดีเราเพิ่นบอกก่อน <laughs> อย่ามาเช็ดว่าซั่นมันถืกด่าครับ เจ้าของบ้านเขาหวงเขาหวงว่าซั่น ได้บอกเป็นฟังนะครับจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับพี่น้องชุดเขียว ทำความสะอาด เจ้าหน้าที่เทศบาลนำกันนี่แหละก็เลยบอกกันง่ายอยู่ ก็ดีเพิ่นบอกครับผม หนึ่งแต้มครับบ่เป็นตัวหมายครับบ่เป็นคู่อ่าง ตัวที่ผมนำคือคู่อ่างสองคำนะครับ เสียงไง เมื่อผมไปนางหน่วย เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าปีใหม่ครับพี่น้องผมใส่ไปนี่ ให้อาบแดดอยู่นี่เข้าพี่น้องไปเบิ่งเจ้าปีใหม่ครับผมใส่ไว้นี่ตั้งแต่มื้อเช้าคือกันครับตั้งแต่ก่อนออกไป ครับใส่ไว้ต้นหว้านี่แล้วพี่น้องก็ได้อาบแดดนะครับ บ่ได้แซมฮอดพะเนียดนี่ เอากรงลงมาเทขี้พร้อมแล้วก็ไล่ๆใส่ พะเนียดเลยนะครับ เจ้าปีใหม่ไหมห้วยน้ำขาว อ้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องพุ่น แม่มึงพุ่นนะครับ เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มครับ โอ้หมานสองแต้มแล้วเด้อมื้อนี้แต้มที่สองของมื้อนี้แล้ว โตตนเฉลยพี่น้องแหกพะเนียดไม้พร้อมครับนี่ ก็ไปแหกอยู่เมืองกาญบ่ทันได้แต้มนะครับ กลับมาได้แต้มอยู่สมุทรปราการ สองหลังแล้วครับพะเนียดไม้เอาไปแหกเมืองกาญ โอ้เฉลยตัวนี้งามดีพี่น้องนี่ เมียนตัวไม้สองกุกหอยบ่น้อนี่เนาะ <coughs> มาอยู่กับเสียงก็เงียบๆสนิ พอก้อนไปมันก็ ขันโยนอยู่สนิครับ เจ้าปีใหม่นะครับ ใหม่ห้วยน้ำขาว นกป่าทองผาภูมิกาญจนบุรี มาแล้วครับผมพี่น้อง ไป โอ้เสียวไว้ถ้าเบิ่งบ่นกเฉลยตัวนี้เนาะคืองามแต่ <coughs> มันมีนกอยู่นี่สองกุกหอยนะครับ นกประจำเลย แล้วก็นกเสียงใหญ่อยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องอยู่ข้างในพุ่นมันเข้าไปบ่ได้ <coughs> คันเข้าไปใส่อัน ต้นนั้นใดเนี่ย ต้นโพนะครับเซี่ยวเซี่ยวอยู่นะนกเอียง มีสิทธิ์ครับ เสียงใหญ่ เสียงใหญ่ก็เจ้า ปีใหม่เสียงใหญ่เสียงใหญ่ก็เจ้าอัน <coughs> ของขวัญนี่ครับพี่น้อง มันอยู่หลังคาเฮียนหลังนั้นครับหลังสีฟ้า นะครับพี่น้องยินเสียงบ่ กำลังเหี่ยอยู่ ก็สิปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติคือเก่าเหรอครับพี่น้อง เฉลยเจ้าปีใหม่
คอมพิวเตอร์เก่ามอเตอร์ต่างๆซึ่งจะเป็นด้านอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดทุกอย่างเราก็รับซื้อนะครับรับซื้อ
นะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผมตัวที่สองไปบักละ พุ่นครับไปพุ่นละ นกเสียงใหญ่ที่ผมบอกเมื่อกี้มันอยู่ต้น ไห้นี่แล้วก็กับหลังคานี่แหละครับพี่น้อง คันเป็นใส่หันใดก็สิมีสิทธิ์ลุ้นอยู่แต่ว่าคันผมใส่สายไฟแล้วมันบ่มาครับ มันมีคนมาต่อยนี่อยู่มื้อนึงเขาเจ้าอยู่ในซอยนี่แหละเขาเจ้าก็ใส่ไปนี่แล้วมันก็บ่มา ล่าตัวหมายให้กันแหละครับ เอาขึ้นไปเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้องเอ้ยกินง่ายหิวข้าวแล้วครับ9 โมงละมื้อนี้ตื่นสวย แซมพะเนียดเติมอีกก่อนพี่น้องอันเทียมมื้ออื่นได้ไปลาแต้มนะครับ เอากรงลงมาเทขี้ก่อนพี่น้องมันนกรักษาสุขภาพนกนะครับรักษาสุขภาพคนนำ เอามานี่ จังว่ากันไหม มื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นหมดแล้วครับผม เจ้าของขวัญนะพี่น้องเห็นหนาว่าอะไรได้นี่โอ้อย่างเดียว เนี่ยพี่น้องสังเกตครับขนอยู่ปีกกำลังนี่ครับ ขนกำลังขึ้น ผมเลยบ่อยากไปไล่ใส่พะเนียดไปต่อนะพี่น้องให้ขนเต็มก่อน ขนเต็มเจกันครับ นี่น้องผมได้เล่นสุดโตแล้วนก อันนี้อยู่ห้องพักผ่อนไปก่อน เจ้าของขวัญนะครับจาก ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับค่ายพี่วิชาญ สองตัวนั้นเจ้าปีใหม่กับเจ้าสมางผมตากแดดไว้ข้างนอกพี่น้อง อาบแดดจะฆ่าคนจักชั่วโมงหนึ่งจังเสียวเขามา อันนี้ที่อาบและอาบแดดช่วงแรกครับนี่ <coughs> สลับกัน อ่ะเห็นแล้วกินเขากันพี่น้อง9 โมงกว่าแล้วครับ เจ้าของขวัญครับพี่น้องส่งเสียงเบิดมื้อแล้วครับ ดึกว่าสันว่ามันลูกผสม ท้ายทองไม้กระดูกใสเรียบร้อยแล้วครับ กำลังขึก ผมเปลี่ยนมาใส่กรงเจ้านำขบวนนะครับมันจะมีซ่านให้ ลงขยับนะพี่น้องแผ่นไม้สัก ผมติดไว้ ให้เป็นกรง รุ่น2-3 ปีที่แล้วครับ ของพ่อวัด ค้อนไม้แจ้ง ค้อนไม้แจ้งชุดนี้พี่ วีรวุฒินะครับจากโคราชนะเพิ่นส่งให้ตะกี้ผมบ่ทันไปหาตัดนะ พี่ เราซื้อกดดีป่ะพี่กดวัชรวุฒิอีหยังนี่แหละซื้อเรา คนโคราช แล้วผมส่งให้อาจารย์มาสั่นว่า ครับ วีรวุฒิวัชรวุฒินี่แหละมั้งซื้อเพิ่น <laughs> จำซื้อบ่ได้ครับต้องขออภัยครับ เพิ่นอยู่โคราชตัดไปให้ใส่ลังไปให้ โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับได้ใส่อยู่เท่าซุมื้อนี้แล้วพี่น้องนี่ หมอดบ่กินครับค้อนไม้แจ้ง ส่วนแนวใส่เขานกพี่น้องฝั่งซ้ายมือนี่ครับ พอสิงเพิ่นบ่เฮ็ดหรอกครับพี่น้องซุมื้อนี้ พอดีลูกชายเพิ่นเสียนะครับ เกิดอุบัติเหตุมอไซค์ ชนเสาไฟส่องสว่าง อยู่ข้างทางวันนี้ บ่มีผู้ใดตัดไม้ไผ่ให้เพิ่นครับเพิ่นก็เลยบ่สาน มีคนสั่งผมหลายเด้ครับอาจารย์ยังมีคนทำไหมว่าซั่นบ่มีหรอกครับแต่พ่อวาดก็สั่ง20อันหมดครับ พ่อวาดสุวรรณภูมิเจ้าของกรงนี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วพ่อวาดบ่มีผู้ขึ้นต้นไผ่ให้เพิ่นผู้เฒ่า70กว่านะครับ76 77แล้ว ขึ้นกอไผ่บ่ได้แล้ว บ่ทันได้ไปยามเพิ่นอยู่พี่น้องเมื่อบ้านมาหันก็บ่ได้ไป ปิดเทอมหมดแล้วครับจังสิได้ไปยามเพิ่น พอสิงก็ได้ คันขนเต็มเมื่อใดครับพาออกมื้อนั้นล่ะพี่น้องนี่ขนบ่ทันเต็มนะ ขนบ่ทันสุดผมก็เลยบ่ใส่พะเนียด เจ้าของขวัญ อีกจักหน่อยก็สิลงไปล่างแล้วครับผม ล่มอยู่ครับแต่ที่ใส่ได้ส่ำใดดอกนกก็ได้ เอาลงไปยืดเส้นยืดสายสิเถอะเจ้าไม้ห้วยน้ำขาว มื้อเช้าได้แต้มหนึ่งนะครับ บ่หันก็เฮาก็วางสายจากพ่อกองครับ กำลังเฮ็ดพะเนียดทีมงานผู้เวียงว่าซั่น6หลังว่าเฮ็ดไปแล้ว4เหลือ2หลังมัน ครับ เฮ็ดอยู่ตลอดครับพี่น้องบ่ได้พักนี่สร้างพะเนียดก็ได้สร้างกรงคือกัน เอาลงมาแล้วครับผม เจ้าใหม่ห้วยน้ำขาวหรือว่าเจ้าปีใหม่นะครับ ว่าสิใส่ต้นผักเกษตรนี่แหละพี่น้อง พอดีกวางซางเขาเจ้ามา ทำความสะอาดครับนี่ตัดหญ้าออกแล้ว หญ้าง่ายกว่าเก่าอยู่ คันหน้าแล้งสิตัดแล้วกับบ่โป่งง่ายดอกพี่น้องบ่คือหน้าฝนนะครับ ต่อไปเขาเจ้าสิพัฒนาเป็นหม่องจอดรถ เทปูนหมดต้นไม้หมู่นี้สิถูกตัดหมดแล้วครับนี่ บ่มีหม่องแอบนกแล้วนะพี่น้อง นะครับพี่น้องแล้วนะ ใส่นี่แหละครับใส่หม่องมันหวงนี่แหละ นะครับ โอ้นกเขาคู่พี่น้องนะ ไปแล้วครับไปแล้ว เอาขึ้นขันเลยพี่น้องบ่มีลีลานะครับเจ้าไม้ หน้าแล้งก็จั่งซี้แหละครับผมต้นไม้ก็บ่ค่อยมีใบนะครับ ที่จริงผมแซมหนาโพดดิ กันไปต่ออีหลีนี่ ต้องเอาใบไม้ออกอีกครับ ไปตลาดกับข้าวพี่น้องจังกลับมาลุ้นครับ ตอนนี้4 โมงนิดๆ4 โมง 10 นาที มีคิวส่งเพนียดค้อนบนไปให้ FC อยู่เพชรบูรณ์ครับ อำเภอวิเชียรบุรี มื้อนี้ FC อยู่ศรีสะเกษก็ส่งข่าวมาค้อนบนทำงานแล้วครับว่าซั่น ต่อคู่อ่างบ่ได้จักเทื่อเอาค้อนบนไปใส่เรียบร้อยครับว่าซั่นว่า เอามันหมานครับผม มีนกเขาห่วมแล้วพี่น้อง เอาครับมีลุ้นครับมีลุ้น เขาสองครับผมโอ้โอกาสเหยียบยากเด้อเขาสองนี่ อ่านพากันออกแล้วพี่น้อง นี่ครับคันเขาสองโอกาสเหยียบบ่มี เหยียบมาคู่ใส่กันอยู่พี่ คันเขาตัวเดียวโอกาสเหยียบสูงครับ แต่คันเขาแบบคู่จั่งซี้บ่มีทางเหยียบยากอยู่ กำลังสิย่างไปพอดี เสียงเจ้าไม้คู่ ก็เลยหันหลังมาเบิ่งครับ ขึ้นสูงโพดพี่น้อง กลับเข้ามาใหม่ก็มาอยู่ทางปลายไม้บัดนี้พี่น้องบ่ลง เอาลุ้นยาวๆครับลุ้นยาวๆ ไปเบิ่งดินเอียดกับไม้กระดูกใสครับ ครับพี่น้อง ดินเอียดตอนนี้นะครับเที่ยวมาตะบานวันที่เก่าบ่หัน ส่งไปแล้ว20กว่าโลพี่น้อง31โลประมาณ20กว่าโล31กิโลครับเมื่อวานรวมเมื่อวานนำ ตอนนี้เหลืออยู่3กิโลนะครับเด้อ3กิโลนิดๆท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้พี่น้อง ตอนนี้เหลืออยู่3กิโลครับส่งไปแล้ว31กิโลนะครับกระสอบเที่ยวมาตอน วันที่เก่าที่ผมกลับบ้านไปงานบวชครับผม ครับไม้กระดูกใสก็พอได้ส่งอยู่ครับผม โทรมาได้เด้อยาถ่ายพยาธินก ท่อนละ5บาทครับคันเอาหลายก็3ท่อน10พี่น้อง ก็มีแถมไปนำล่ะครับ สั่ง10ท่อนก็แถมไป15ท่อนหมดละ ครับดินเอียดเหลืออยู่3โลกว่าไม้ดูกใสเหลือส่ำนี้แหละครับพี่น้องจาก2ลังนะครับ จาก2ลังเต็มๆเหลืออยู่ส่ำนี้เครื่องลัง ครับ 0887413944ครับผม พร้อมส่งให้ FC ครับ พะเนียดค้อนบน เมื่อนี้ที่ส่งไปให้พี่พิญญดานะครับ อยู่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไก่ย่างวิเชียรดังๆนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเบิ่งจาก YouTube แล้วเพิ่นเลยโทรมานะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับขอให้มันมานกันแล้วกัน ผมย้าย มาใส่ต้นกะลางพี่น้องมันพุ่มๆต่ำๆนี่ มันมาคู่อยู่นี่ไหม นั่งเฝ้าโดนเติบห้อย มันบ่ไปหันตัวนี่สนอก นี่ครับย้ายมาใส่พุ่มๆนี่มื้อแลงยังสิเอาลงพี่น้อง รอลุ้นนำกันครับ บ่ได้ออกทางไกลกัน ใส่แถวนี้แหละพี่น้อง พอได้ ยืดเส้นยืดสายครับ เจ้าปีใหม่ อากาศร้อนครับมื้อนี้ร้อนอยู่ ตอนนี้5:30ครับพี่น้อง เอาลงแล้วครับ เขามากับบินออกเขามากับบินออกครับผม นกก็ได้ มันเข้าคูครับมันเข้ามาทั้งคูมันน่ะนะครับพี่น้อง สงสัยน่าสิเฮ็ดทางอยู่แถวนี้มั้ง ผมคิดว่าเด้ หวงถิ่นอยู่แต่ว่า บ่เข้ามาใกล้นกต่อนะครับ กะสรุปแต้มแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวนกลงกัน พอหอมปากหอมคอครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับ การออกต่อนก สายเมืองสายป่านะครับสายภูเขา ซ้ำในใหญ่เมื่อบานพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดเรื่องใหญ่ปีนี้แหละครับ มันสิหมานบ่ต้องรอเบิ่ง รอฟังข่าวทางสารคามขอนแก่นละเอียดก่อนครับปลายทางก่อน ว่าสิมีตำแหน่งบ่ครับ มื้อนี้ก็เจ้าสำอางนะครับจัด1แต้มไปตามคู่อ่าง บ่ทันได้ยินเสียงคู่อ่างดอกพี่น้องเขาจะมาบอกก่อนก็เลยเศร้าครับ เพราะว่ามื้อนั้นไปเป็นกรรมการมันได้ยินอยู่ครับอ่าง 2-3 คำนี่แหละเสียงกลาง เสียดายอยู่มื้อนี้มัน เวลาหน่อยครับใส่ข้าวเดียวใส่3 นาทีมั้ง จะได้เขาว่านกปลาเขามาห่วมแล้วก็ติด ผมก็ออกมาเลย ครับ ส่วนเจ้าปีใหม่ใส่ไปกกหวานครับ กกหวานนาหอพักก็ได้1แต้มครับผมเจิมพะเนียด ไม้แก่นขามเถนยาวพอดี ครับ มื้ออื่นก็รอเบิ่งครับสิไปทางไหนก็ได้ ติดตามนำกันสิได้ไปบ่หรือว่าสิอยู่ห้องซื่อๆก็บ่จักครับบ่ทันถึกบอกบ่ทันถึกพี่น้อง เดินทางดูก็ ตลาดหลักทรัพย์ก็เบาบางครับบ่ดีปานใดอาทิตย์บ่หันก็เมื่อบ้านเนาะ วันพุธบ่หันก็ไปหาน้องมาอยู่ปราจีน ครับผม ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกท่านครับเพนียดค้อนบนเพนียดเถน นะครับโทรมาได้ครับสนใจ 088 741 3944 ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิป ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเด้อ โทรมาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ